สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับผม วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปซื้อทุเรียนกันนะครับ ก็มันเป็นไร่ทุเรียนที่เขาปลูกไว้ในกลางป่าลึกเลยนะครับพี่ๆนะผมเคยพาพี่ๆไปกันแล้วแหละ แต่ว่าไปกันครั้งนั้นยังไม่ใช่ช่วงที่ทุเรียนออกลูกไงแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของทุเรียนออกลูก เดี๋ยวเราจะไปซื้อทุเรียนกัน นะผมจะซื้อทุเรียนแล้วก็จะนำไปฝากสาวลับแลด้วยนะครับ นะพี่ๆก็มารอติดตามชมกัน เห็นเจ้าต้นนี้ไหมพี่ เนี่ยมีต้น เขาถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะ ชื่อต้นกระทือป่า นะใบอ่อนๆแบบนี้เลย อันนี้มันแก่ไปแล้ว เอาใบอ่อนๆหน่ออ่อนๆเอาไปทำแกงกินได้จิ้มน้ำพริกกินได้นะครับผม ไป พร้อมเลยเดินทางไปซื้อทุเรียนกัน ทุกคนครับระหว่างที่ผมกำลังเดินทางมา ผมก็มาเจอกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ นะชื่อว่าลุงยักษ์นะครับผมก็บ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับผม ตอนนี้ลุงยักษ์กำลัง ตัด วุ้นไม้ไผ่ ตัดหน่อไม้ไผ่หาวุ้นไม้ไผ่นะครับ โอ้โห
เนี่ย กำลัง มาทำไว้มาจ่อไว้ก่อน มาจ่อไว้ก่อน
อันนี้ลุงยักษ์มาเจาะไว้เหรอครับ
มาจ่อไว้หลายวันแล้ว
อ๋อข้างในนี้มีวุ้นไหมครับลุงยักษ์ครับ
มี เดี๋ยวมาดู อันนี้ที่เทไว้แล้วเนี่ยที่เทไว้แล้ว
โอ้โห
เนี่ยที่เทไว้แล้ว
โอ้เต็มเลยลุงยักษ์
เกือบจะ อันนี้มันแก่ไปนิดนึง
ครับ
อันนี้แก่นี่จะออกเหลือง
อืม
ยิ่งแก่ยิ่งจะออกเหลืองในอันนี้เนี่ยเคยมีเหลือแต่น้ำแล้วทีนี้พอเหลือแต่น้ำเราเทไปสักพักนึงก็จะกลายเป็นวุ้นละ
อืม
อันนี้คือน้ำนะ เราดมดูถ้ามันไม่เสียนี่คือมันจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวนี้มัน
อืม
นี่
โหนี่เป็นน้ำเลยนะ
เป็นน้ำสักพักนึงก็จะเป็นวุ้นหมดละ
อืม อันนี้ลุงยักษ์เอาไปทำอะไรครับผมวุ้นน้ำไม้ไผ่เนี่ย
เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเอาไปขายด้วย
อืม มันมีสรรพคุณอะไรไหมครับลุงยักษ์
มันแก้ร้อนในได้
อืม
มันน่าจะมีสรรพคุณหลายอย่างเพราะว่าถ้ามันแก่แล้วแห้งเลยนะไม่มีน้ำเลยนะเอาไว้จะเข้าเครื่องเทศเครื่องไอ้พวกยาจีนด้วย
อืม อืม โอ้โชคดีมากเลยมาเจอลุงยักษ์ลุงยักษ์ยังทำ
เนี่ย
YouTube อยู่ไหมตอนนี้
ก็ช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยจะพร้อมเลยไม่ยังหยุดไปพักก่อน
อ๋อชื่อช่องอะไรนะลุงยักษ์เดี๋ยวให้พี่
ยักษ์พาเดินป่า
อ๋อก็ฝากพี่เพื่อนเข้าไปติดตามช่องลุงยักษ์ด้วยนะชื่อช่องยักษ์พาเดินป่า
ตอนนี้ร่างกายไม่ค่อยจะพร้อมที่จะเดินป่าด้วย
อืม
แล้วพัก นี่นะเป็นวุ้นใช่ไหมเนี่ยที่มันติดไม้อยู่เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยวุ้นเลยนะเนี่ยอันนี้สายเลยนะ
ครับ
อันนี้สายนี่คือยังอ่อนอยู่อันนู้นมันแก่ไง
อืมอืม
นี่ก็แล้วก็แย่เอาหน่อยนึง นี่เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเทให้ดู
อืมครับ ก็แก้ร้อนในนะครับทุกคน
แก้ร้อนในด้วยน่าจะเป็นสรรพคุณหลายอย่างกระหายน้ำอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันเป็นพวกเป็นของเย็นไง
ครับ
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ นี่จะเต็มแล้วมั้งรอบนี้ เนี่ยโอ้โหมีไม้ชิ้นไม้หรืออะไรมาลงมาอย่างเนี่ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ออก
โอ้ โอ้ น่ากินมากเลยลุงยักษ์อืม
เอาไปกินกับพวกนมสดก็ได้
อืม
หรือ พวก กะทิก็ได้
เฮ้ย กิ่งไม้ตก
เนี่ยเต็มแล้วได้4 กระปุกแล้ว
ครับโอ เคขอบคุณมากครับลุงยักษ์เดี๋ยวผมเดินทางต่อครับ
ไป
โอเค
ต่อ
โอ้ทุกคนดูวิวดูทิวทัศน์นะครับผม ด้านบนนี้เขาก็อาจจะปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนะครับนะพี่ๆเห็นไหมมันก็เลยเตียนเลยโล่งแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีต้นหมาก นี่ทุกคน ต้นหมากเต็มเลย ทั้งต้นหมากทั้งต้นทุเรียนนะครับผม นี่เดี๋ยวทางเดินอยู่ทางนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเต็มที่แล้วนะครับผม ไป พร้อมลุยกันทุกคน โอ้ทุกคนครับทางเดินเดินสบายมากเลยนะ บ้านอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีทุเรียนกันหรือเปล่า มีหมาด้วย ได้ยินเสียงคนปะ มึงโจครับ โจซื้อทุเรียนหน่อย โอ้โห
ถ่ายได้ทุกอย่างบอก
นี่ครับทุกคนทุเรียนสุก
อยู่มันเลยที่ตุลาก็
มึงโจเอาให้ผมลูกไหนก็ได้มึงโจเอาให้มันได้300อ่ะมึงโจ
อยู่ละ
โอเค นี่เลยครับทุกคนครับได้มาแล้วทุเรียนลูกนี้ลูกหนึ่งอันนี้3 โลกว่านะครับผมแต่ลุงเขาคิดแค่300นะครับพี่ นี่นะ ก็ถือว่า3 โลกว่าหนักเหมือนกันนะ ได้ลูกเดียว ใส่กระเป๋า โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่า เราได้ทุเรียนมาแล้วนะครับ จริงๆผมอยากจะซื้อสัก2ลูกนะครับแต่ว่าเงินไม่พอ <laughs> เนาะเพราะว่าผมลูกหนึ่งผมจะเอาไปให้สาวลับแล อีกลูกหนึ่งจะเอากลับไปให้แม่กินพ่อกับแม่กิน แต่ ลูกนี้คงจะต้องเอาไปให้สาวลับแลแล้วแหละพี่ เดี๋ยวค่อย ขึ้นมาซื้อให้พ่อกับแม่กินวันหลัง ตอนนี้ ผมกำลังเดินทาง ไปยังสถานที่ ที่เคยเจอสาวลับแลมาอาบน้ำนะครับ ผม ไปซื้อทุเรียนเนี่ยไปถึงไร่ทุเรียนตอน 10 โมงพี่ แล้วก็เดินทางมาถึงป่าแห่งนี้ ตอนนี้บ่าย 2กว่าๆแล้วนะครับ ก็อยากจะให้พี่ๆรู้ว่ามันไม่ใช่ใกล้ๆกันนะพี่นะ มันก็ไกลจากกันพอสมควรอะ ลุยกันนะครับทุกคน ทุกคนครับผมเชื่อว่าในเมืองลับแลเนี่ย บางทีกับข้าวอาหารมันก็ไม่มีเหมือนใน เมืองในบ้านของเรานะ ผมจะเก็บหน่อไม้2หน่อนี้ไปฝาก สาวเมืองลับแลด้วยนะครับ นี่เลยทุกคน เนื้อฉ่ำๆนะครับผม หนามแทง โอเค ได้ละ2 โล ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาถึง ยังสถานที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนแรกผมจะไปดูเลยว่า มีใครเอาของอะไรมาวางอีกหรือเปล่า นู่นทุกคน ก็ไม่มีนะ มองไปก็ไม่มีนะถ้ามีเนี่ยมันจะมีเทียนด้วย อ๋อทุกคนดูน้ำ น้ำใสมาก นะทำไมผมถึงมาที่นี่บ่อยๆเพราะว่าถ้าน้ำลดเนี่ย ก็คงไม่มีใครออกมาเล่นน้ำแล้วนะผมก็คงจะไม่ได้เจอกับแม่หญิงลับแลแล้วนะครับ ดังนั้นผมต้องมาบ่อยๆดูหน้าผาหินดิ ดูหินก้อนเบ้อเร่อเลยพี่มันทับมานะข้างในนี้บางทีอาจจะเป็นประตูทางเข้าเมืองลับแลก็เป็นได้นะครับ ทุกคนดูน้ำน้ำใสน้ำลึกมากเลย มันหมานเลยนะพี่นะแบบนี้ ใบไม้แห้งหมดละ วันนั้นผมมาเจอลูกแก้วตรงนี้ ไม่น่าเอาลูกแก้วกลับไปเลยนะ นี่นะครับทุกคนผมจะเอาใบไม้วางนะ เพื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเอามาให้นะครับผมถ้าเราไม่เอาใบไม้วางเลยเนี่ยผมว่าเขาคงจะไม่รู้เหมือนที่เขาเอามาให้ผมอะนะเขาก็เอาใบไม้วางแบบนี้ นี่เลยทุกคนหน่อไม้สองหน่อนะ ก็พี่ๆว่าในเมืองลับแลนี่มีหน่อไม้กินไหม ผมว่าต้องมีนะ แต่ก็อยากจะให้เขาลองกินหน่อไม้ในบ้านของเราดูนะครับ นี่เลยครับทุกคน ทุเรียน3 กิโลนะพี่นะ ผมจะเอาไว้แบบนี้แหละ นะไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าผมเอามาให้นะแต่ว่าก็ ภาวนาขอให้เขารู้นะว่าผมเอามาให้เขา นี่นะครับทุกคนผมจะเอาวางไว้แบบนี้เลยนะ ก็เขาเอาของมาฝากเราบ่อยแล้ว ผมก็ต้องเอาของฝากเขาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะนั่งพักนั่งรอดูสักแป๊บหนึ่งนะดูว่าสาวลับแลจะออกมาหรือเปล่านะ มีเสียงแว่วๆออกมาจาก ข้างหลังผมด้วยนะพี่นะ เสียงเบาๆแบบ ออกไป ออกไปเถอะ ออกไปออกไปเถอะประมาณนี้นะครับทุกคน หลอนเลยนะตอนนี้หลอนเลย จากที่กำลัง in love อยู่นะพี่นะได้ยินเสียงทีหลอนเลยนะพี่นะ เสียงมันดังๆจากไม่กล้าหันไปมองเลยตอนนี้ ไม่กล้าหันไปมองเลยนะครับ เสียงมันแบบออกไป ออกไปเถอะ ออกไปออกไปเถอะประมาณนี้ ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ถ้ามาเป็นตัวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้พี่ๆดูกันนะมาแค่เสียง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอกันต่อนะ ทุกคนน้ำเย็นมาก น้ำเย็นจริง <laughs> ผมนั่งไม่ไหวแล้วพี่ยุงกัด <laughs> ขอลงน้ำดีกว่า ยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวให้พี่ดูตรงนี้นะลึกไหมเดี๋ยวดูนะ มาเล่นน้ำคนเดียวกลางป่าแบบนี้ไม่แนะนำนะพี่นะ เดี๋ยวเกิดผีพงผีพายดึงขาเอานี้จมในนี้เลยนะครับผม ก็อย่ามาเล่นกันนะถ้าจะมาเล่นน้ำก็ควรมีผู้ปกครองมาด้วยนะครับผมนะสำหรับเด็กๆนะ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วนะครับทุกคน นะ ก็นั่งรอที่นี่มา2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยุงก็เยอะด้วยพี่ เดี๋ยวผมว่าผมเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นะส่วนทุเรียนผมก็เอาไว้แบบนี้แหละ นี่นะ พี่เชื่อไหมเมื่อกี้มันมีเสียงดังออกมาจากเหมือนจะด้านบนนู้นหรือเปล่า ออกไป ออกไปเถอะ ออกไป ออกไปเถอะ ได้ยินประมาณ2 ครั้งนะพี่นะ หลอนเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ นี่กลางป่าลึกนะครับผม โอเค ผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะพี่นะ ว่าทุเรียนแล้วก็หน่อไม้ยังอยู่หรือเปล่านะ ถ้าไม่อยู่แล้วเนี่ย ผมก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่าสาวลับแลอาจจะออกมาเอาไปแล้ว เนาะแต่ถ้าทุเรียนยังอยู่ก็แสดงว่า ยังสาวลับแลยังไม่ได้มาเอา นะโอเค นะอยากจะบอกพี่เพื่อนๆว่าผมเนี่ยรักพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับนะขอบคุณที่ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะพี่นะก็ผมก็อ่านเกือบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ รู้สึกว่าพี่ๆคอมเมนต์กันเข้ามาเหมือนเราเป็นครอบครัวพี่ นะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีหรือไม่ดี ผมก็อ่านหมดคอมเมนต์ที่ไม่ดี ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันไม่ดีหรือว่าไม่อะไรนะ ผมก็ ธรรมดานะพี่นะก็เฉยๆนะครับ ก็ยังต้องขอบคุณพี่ๆแหละที่ยังคอมเมนต์เข้ามาถึงจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับ นะก็เหมือนว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครอบครัว Gx Too นะครับผม นะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆนะครับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะพี่นะเดี๋ยวผมจะเร่งเดินทางกลับบ้านนะครับผมนะก็รอติดตามกันนะครับพี่ๆว่าคลิปต่อๆไป ผมจะพาพี่ๆไปไหนไปทำอะไร แต่คลิปต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาที่นี่กันอีกนะครับ โอเคบ๊ายบายครับพี่